รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดทตัวนี้เป็นเดทผ้ายืดวูลเวฟนะคะพี่เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักนะตัวนี้เนื้อผ้าทิ้งตัวค่ะผ้าตัวนี้ค่ะซักไม่ต้องรีดเลยใส่ได้ยาวๆนะเนื้อผ้าไม่ย้วยเนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะพี่ผ้าไม่มีซับในและตัวเนี้ย ผ้าไม่ต้องรีดผ้าไม่ย้วยผ้าดีมากๆเลยตัวนี้นะคะพี่งานของเขาจะเป็นคอปกแบบนี้นะแล้วก็ซิปตรงนี้รูดได้จริงและมีมุกตุ้งติ้งแบบนี้ค่ะแขนตัวนี้ใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยนะงานเป็นของสาวอวบนะและมีกระเป๋าหลวงทั้งสองข้างนะคะพี่ใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกนะตัวนี้นะส่วนด้านหลังก็เป็นลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะผ้าดีมากๆเลยผ้าเทพตัวเดิมเลยตัวนี้อยากให้ลองใส่ยาวๆคุ้มๆเลยค่ะรุ่นนี้อกหน้าผ้า48ความยาวชุด49นิ้วนะคะพี่เป็น free size ค่ะมีไซส์เดียวตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปค่ะพี่ใส่สวยจะอกเล็กกว่านี้จริงๆก็ใส่ได้นะคะพี่เป็น feel ใส่สบายๆนะพี่ดูทรงนะสวยมากๆเลยตัวนี้รุ่นนี้นะคะพี่ขอให้โปรนะคะพี่สำหรับคนที่กดติดตามช่องนะ229พอพี่งานชุดเดทยาวนะคะพี่ผ้าเทพเลยผ้ายืดวุนเวฟผ้าเทพตัวเดิมเลยใส่คุ้มมากๆเลยเอาไปแค่229นะอกหน้าผ้า48นิ้วความยาวชุด49นิ้วนะคะพี่เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีนะคะพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยพี่ขอคนเข้าใจนะคะพี่อะไรอยู่กับแสงนะสีอะค่ะอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะพี่รหัสนี้จะมีสีเดียวแล้วนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ขอเรียกสีโอรสนะคะพี่พื้นเขาเป็นสีโอรสแล้วลายเขาเป็นดอกไม้เล็กๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่ออกเป็นน้ำตาลแบบขาวน้ำตาลแบบนี้สวยมากๆเลยตัวนี้ให้โปรแค่229เท่านั้นนะคะพี่ค่าส่งนะ29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะรุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทยาวผ้าดีมากๆเลยอกหน้าผ้า48นิ้วความยาวชุด49นิ้วนะคะพี่ให้โปรแค่229เท่านั้นนะคะพี่รหัสนี้จะมีสีเดียวนะคะพี่สีนี้จะเรียกสีโอรสนะคะพี่เอาไปแค่229พอตัวนี้ผ้าดีและทรงสวยใส่คุ้มๆเลยค่ะ รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดทตัวนี้เป็นเดทผ้ายืดวูลเวฟนะคะพี่เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักนะตัวนี้เนื้อผ้าทิ้งตัวค่ะผ้าตัวนี้ค่ะซักไม่ต้องรีดเลยใส่ได้ยาวๆนะเนื้อผ้าไม่ย้วยเนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะพี่ผ้าไม่มีซับในและตัวเนี้ย ผ้าไม่ต้องรีดผ้าไม่ย้วยผ้าดีมากๆเลยตัวนี้นะคะพี่งานของเขาจะเป็นคอปกแบบนี้นะแล้วก็ซิปตรงนี้รูดได้จริงและมีมุกตุ้งติ้งแบบนี้ค่ะแขนตัวนี้ใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยนะงานเป็นของสาวอวบนะและมีกระเป๋าหลวงทั้งสองข้างนะคะพี่ใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกนะตัวนี้นะส่วนด้านหลังก็เป็นลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะผ้าดีมากๆเลยผ้าเทพตัวเดิมเลยตัวนี้อยากให้ลองใส่ยาวๆคุ้มๆเลยค่ะรุ่นนี้อกหน้าผ้า48ความยาวชุด49นิ้วนะคะพี่เป็น free size ค่ะมีไซส์เดียวตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปค่ะพี่ใส่สวยจะอกเล็กกว่านี้จริงๆก็ใส่ได้นะคะพี่เป็น feel ใส่สบายๆนะพี่ดูทรงนะสวยมากๆเลยตัวนี้รุ่นนี้นะคะพี่ขอให้โปรนะคะพี่สำหรับคนที่กดติดตามช่องนะ 229 พอพี่งานชุดเดทยาวนะคะ พี่ผ้าเทพเลยผ้ายืดวุ้นเวฟผ้าเทพตัวเดิมเลยใส่คุ้มมากๆเลย เอาไปแค่ 229 นะ อกหน้าผ้า 48 นิ้ว ความยาวชุด 49 นิ้วนะคะ พี่ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะ พี่ เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีนะคะ พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลย พี่ขอคนเข้าใจนะคะ พี่อะไรอยู่กับแสงนะ สีอะค่ะ อาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ พี่ รหัสนี้จะมีสีเดียวแล้วนะคะ พี่ ถ้าพี่จะรับตัวนี้ขอเรียกสีโอรสนะคะ พี่พื้นเขาเป็นสีโอรสแล้วลายเขาเป็นดอกไม้เล็กๆสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ออกเป็นน้ำตาลแบบขาวน้ำตาลแบบนี้สวยมากๆเลยตัวนี้ให้โปรแค่ 229 เท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่งนะ 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะ รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นชุดเดทยาวผ้าดีมากๆเลยอกหน้าผ้า 48 นิ้วความยาวชุด 49 นิ้วนะคะ พี่ให้โปรแค่ 229 เท่านั้นนะคะ พี่รหัสนี้จะมีสีเดียวนะคะ พี่สีนี้จะเรียกสีโอรสนะคะ พี่เอาไปแค่ 229 พอตัวนี้ผ้าดี และทรงสวยใส่คุ้มๆเลย